สวัสดีครับ ผมนายภานุพงษ์ ดังศรี เป็นนักศึกษา ปวส 1/4 แผนกไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีครับ ผมนายประชา จันทมา นักศึกษาชั้นปี 1แผนกไฟฟ้ากำลังจากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวจันทิมา สีหวงศ์ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 แผนกไฟฟ้ากำลังจากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริชา รักผู้ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 แผนกไฟฟ้ากำลังจากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์
วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการใช้เครื่องออสซิลโลสโคปแบบเบื้องต้นกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูการสาธิตได้เลยครับ
เราก็จะมาพูดถึงลักษณะของเครื่องออสซิลโลสโคปนะครับ ลักษณะการใช้งานก็ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power หรือปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกใช้ฟังก์ชันแบบชั่วคราวนะครับ เป็นเมนูของ Channel 1 กับ Channel 2 นะครับ แล้วก็จะมาดูตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Volt Division ก็จะมีอยู่ 2 Channel แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น Sine Div หรือ Sine Division นะครับ แล้วข้างบนก็จะเป็น Auto Set Run Stop Single Sine ครับ แล้วก็ฟังก์ชันเมนูหลัก แล้วก็ข้างล่างตอนนี้ก็จะเป็นเอาไว้ใช้สลับการวัดสายสัญญาณหรือการเช็คเครื่องนะครับ การวัดสัญญาณตอนนี้ก็จะมีอันนี้ก็จะใช้อยู่ที่ 5 โวลต์ แล้วก็ 1 kHz นะครับความถี่ เราก็จะมาดูตัวนี้นะครับ สายวัดหรือสายโป๊ก เอาไว้วัดสัญญาณวงจรต่างๆ โดยที่หัวนะครับ จะต่อที่เข้าช่องที่ Channel ที่ 1 หรือจะต่อเข้าที่ช่อง Channel ที่ 2 แต่ว่าผมจะต่อเข้าที่ช่อง Channel ที่ 1 และปลายสายนะครับตัวนี้ จะเอาไว้คอยล็อก ตรงจุด เช็คโป๊กว่าสายทำงานได้ดีหรือเปล่า แล้วก็เราก็จะเห็น ช่องลูกคลื่นบนที่หน้าจอนะครับ นี้เราก็จะมาดูปุ่ม Volt Division หรือ Volt Div นะครับ ก็จะปรับ ขนาด ของสเกลแรงดันได้ จากที่เห็นนะครับไอตัวที่ 2 โวลต์ จากตรงนี้นะครับ เราก็จะมาดูเส้นกราฟข้างบนครับ กับข้างล่าง ระหว่างช่องแต่ละช่องนะครับ อันนี้ก็จะนับ เป็นช่องละ 2 โวลต์ หรือประมาณช่องละ 2.72 โวลต์นะครับ แล้วถ้าเรามารวมกันระหว่าง 2 ช่องนี้ครับบวกกันก็ได้คร่าวๆประมาณ 5 โวลต์ ก็จะตรงกับ จุดเช็คโป๊กตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์กับ 1K เฮิรตซ์นะครับ ปุ่มนี้นะครับ CH1 เมนูหรือปุ่มเมนู Channel ที่ 1 ถ้าเรากดไปก็ จะเห็นเมนูขึ้นทางด้านขวาของหน้าจอนะครับ เราก็จะสามารถเลือกใช้วัด DC AC หรือกราวครับ แล้วก็มากดตรงที่ F1 สามารถกดเลือกว่าเราจะวัด AC หรือกราวนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ DC นะครับ หรือจะอันนี้ก็จะเป็น off on ก็เริ่มเมนูได้ตามที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ ตอนนี้เราก็ส่วนโป๊กเราก็อยู่ที่คูณ1อยู่นะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูปุ่มข้างบนตรงนี้นะครับ Auto Set จะเป็นปุ่ม เลือกการใช้งานนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นเมนูทางด้าน ขวามือของหน้าจอ จะสามารถปรับ ลูกคลื่น sine wave ขนาดที่เล็กกลางใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะ ลูกคลื่นก็จะกว้างขึ้นมาอีก ต่อไปก็ F3 ก็จะเห็นลูกคลื่น sine wave นะครับโอ้ถือว่า ขยายมามากพอสมควร แล้วก็ F4 F4 นี้จะลูกคลื่นนี่ก็อันนี้จะกว้างมาอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้ลูกคลื่นประมาณความถี่อยู่ที่ F1 จากนั้นเราก็กด F0 ออกนะครับ ต่อมา เราก็จะมาดูปุ่ม Run Stop ไฟสีเขียวเนี่ยนะครับ จากที่เห็นลูกคลื่นของ Sine Wave ตอนนี้คือ ลูกคลื่น Sine Wave ตอนนี้ขยับหรือวิ่งอยู่นะครับ ถ้าเราจะกดลูกคลื่น Sine Wave ให้หยุดอยู่กับที่เราก็กดปุ่มที่ Run หรือ Stop ก็จะเห็นลูกคลื่นของ Sine Wave นะครับ จะนิ่งแล้วก็ไม่ขยับ แล้วก็จะถ้าจะให้ลูกคลื่นของ sine wave ขยับก็กดที่ปุ่มrun stop ลูกคลื่นก็จะกลับมา วิ่งอยู่นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ก็ใช้งานคล้ายๆกันนะครับ Single Sine นะครับ พอเรากดปุ๊บ เราก็จะเห็นลูกคลื่น sine wave หยุดอยู่เหมือนกันนะครับ เราก็กดกลับมา ปุ๊บ อันนี้จะเป็นแบบอยู่นิ่งนะครับ แล้วก็กดปุ่มrun stop ก็การแนะนำการใช้เครื่องออสซิลโลสโคปแบบเบื้องต้น และการ เช็คการใช้งานนะครับ ก็จะอธิบายเพียง เท่านี้ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ผมขออภัยณที่นี้ด้วย แต่ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ